เจอที่จอดแล้ว โอเค เราเลยมาแล้วเดี๋ยว ผมจะจอดรถตรงนี้ ตรง สุขศาลา ก็จะต้องเดินย้อนขึ้นไปครับเพราะว่า ทางขึ้นหมู่บ้านเนี่ยมันแคบมากเลยเหมือนเป็นทางมอเตอร์ไซค์อะกลัวรถยนต์ขึ้นไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไป เละเลยกลับรถไม่ได้ จอดที่ตรงนี้ดีกว่ากว้างๆให้กลับรถได้ด้วย นี่ เรา อะไรจะดีขนาดนี้ โอเค นี่เลย จอดที่ สุขศาลาก็เดิน ย้อนขึ้นไป รถยนต์น่าจะลำบากสวัสดีครับ โอ้ เดินขึ้นไปนู่นเลย หอบ จะถึงลานหมู่บ้านแล้ว บ้านป่ากำนะครับ บ้านป่ากำเนี่ยอยู่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เป็นชาวเขาเผ่าลัวะ ก็คือจะเป็นชนพื้นเมืองกลุ่มดั้งเดิม ภาษาที่เขาใช้ก็จะเป็นภาษาในตระกูล ออสโตรเอเชียติก แล้วก็สามารถแบ่งได้เป็น2กลุ่มตามสำเนียงภาษาคือภาษามันและภาษาไปล บ้านป่ากำก็จะเป็นชื่อที่พวกเราคนภายนอกเรียกกัน เป็นภาษาไทยจริงๆที่เรียกแบบนี้เพราะว่าแถวนี้มีเป็นป่าต้นกำก็เลยเป็นบ้านป่ากำ แต่ตามภาษาของชาวลัวะไปลเขาจะเรียกว่า งวนหนอกปง ซึ่งแปลว่า บ้านที่มีลำน้ำแฉะ แล้วก็หมู่บ้านป่ากำจะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ นี่จากหมู่บ้าน สุดยอด เดิน ไปเขาเลย อันนี้ ถนนที่เราลงมานู่นลิบๆ แต่มันขึ้นนี้ไม่ได้หาทางขึ้นไม่ได้แคบ ก็ไปจอดที่สุขศาลาแล้วก็ เดินขึ้นมา หนึ่งหอบ โอ้เจ๋งมาก นี่ครับหลังคาคลุมถึงพื้นเลย ผมเดาว่าสมัยก่อนก็อาจจะคิดแล้วแหละอาจจะแบบลมแรงอะไรเงี้ย พอไปหลังคาอย่างเงี้ยลมอาจจะ ไม่หนาว โอ้สุดยอด ดีครับอุ้ย <laughs> อุ้ยทำงานอยู่ <laughs> ทำอะไรครับทำแคร่เหรอครับอุ้ย ทำอะไรครับ ก็อ๋อครับ บ้านสวยบ้านสวย โอ้ อุ้ยทำก็ อันนี้เป็น อีกหลังหนึ่ง ปิดเลยเหมือนบ้านยุโรป ก็ปิดใต้ถุน อ๋อนี่ครับที่เรามาเมื่อกี้ ตรงนี้เลย คือเอาจริงๆเราลงมาเนี่ย จอดเน็ตตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เดินขึ้นไป เราไม่รู้ลงไปยาวเลย เดินกลับไกลเลยทีนี้ ไม่ได้ถือว่าเดินเที่ยว ออกมาจากบ้านป่ากำครับ ไอ้บ้านป่ากำเนี่ย ถ้ารถเปล่าถ้าคนทั่วไปเขาขับกัน7 กิโลจากถนนดำเข้าไป20 นาทีไม่เกิน แต่ผมรถบรรทุกตู้มาด้วยก็เท่าหนึ่งครับ40 นาที เข้าไปก็เป็นถ่ายไม่ชมแล้วก็ประมาณหนึ่ง เป็นวัฒนธรรมของชาวลัวะ ชาวลัวะก็ยังเหลือ คือรุ่น อุ้ยรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่เหลืออยู่ไม่มากแล้วครับ แล้วถ้าเป็นคนรุ่นใหม่น่าจะค่อยๆประเพณีค่อยๆทยอยกลืนอ่ะ แล้วก็บ้านที่เป็นบ้านโบราณที่ใช้หลังคาถึงพื้นเนี่ย มันจะเหลืออยู่ 7-8 หลัง แล้วบ้านยุคใหม่ของคนรุ่นใหม่ที่สร้างก็จะเป็นบ้านทั่วไปแล้วก็จะเป็นบ้านหลังคา มุงกระเบื้องสังกะสีอะไรทั่วไป บ้านป่ากำก็มีประมาณนี้ครับผมต้องกลับต่อ7 กิโลโอเค จอดชมวิวถ่ายรูปหน่อยครับสวยมากอันนี้ทางไปบ้านป่ากำ ดูรถผมจอด คือ โอ้โหสุดลูกตา เดี๋ยวมาดูมุมนี้มุมจากท้ายอ่ะดีมากเลย เด็ดจริงๆ ก็คง ได้ดูเส้นทางแล้วผมน่าจะลงคลิปเส้นทางไปบ้านป่ากำแล้วว่าเป็นไง ก็ไปชมกันได้นี่คือขากลับแล้ว ก็แวะเรื่อยๆนี่จะออกถนนใหญ่แล้วอีกประมาณ2 โล